ที่สุรินทร์นะครับ ปรากฏว่าเป็นเรื่องของต้นตะเคียนฮะนี่ฮะชาวบ้านเนี่ยเขาแห่กันไปกราบไหว้ต้นตะเคียนศักดิ์สิทธิ์ความยาวกว่า สิบเก้า เมตรต้นนี้แหละครับท่านผู้ชมฮะ อยู่ที่ศาลาการประเรียนสุสานทุ่งมนนะครับที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะฮะก็ไปกันแบบไม่ขาดสายแล้วฮะ ก็ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบว่าหลายคนเองก็มีความเชื่อนะครับ
ค่ะ
ที่มาของต้นตะเคียนต้นนี้เนี่ยนะฮะ เจ็ดปีที่แล้วเนี่ยมีชาวบ้านคนหนึ่งเนี่ยฝันนะบอกว่าแม่ตะเคียนมาเข้าฝันอยากขึ้นจากลำน้ำชี
อืม
ปรากฏก็ไปตามตามฝันฮะทำตามความฝันที่ตัวเองได้ฝันมาก็ไปเจอจริงๆตะเคียนตอนนี้จมอยู่ในแม่น้ำฮะก็เลยกับเราร่วมกับชาวบ้านเนี่ยช่วยกันดึงขึ้นมาเอามาไว้กลางแดดปรากฏพอเอาขึ้นมาแล้วตัวเองรู้สึกไม่สบายใจร้อนรุ่มชีวิตครอบครัวไม่ปกติ
อืม
ค่ะ
อ้าว
เอาร่างทรงมาเข้าทรงดูฮะร่างทรงบอกนี่รู้หรือเปล่าว่าเจ้าแม่ตะเคียนท่านร้อน
อืม
เอาเขาไปตากแดดไว้อะ ท่านอยากจะมาอยู่สุสานทุ่งมนนะ
ค่ะ
ก็เลยอัญเชิญมาไว้ที่สุสานทุ่งมนเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมานี่เอง
ค่ะ
นะหลังจากนั้นชาวบ้านคนนั้นบอกโอชีวิตก็ปกติดีนะฮะแล้วก็มีชาวบ้านมาขอโชคขอลาภนะเขย่าติ้วกันไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็สมหวังกันไปพอใกล้วันหวยออกก็เลยมีบรรยากาศอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะฮะบางรายก็เอามือมาถูต้นตะเคียนตีเลขไปนะครับบางคนก็เสี่ยงเซียมซีงวดนี้ ผมไม่ได้อะไรกับเขานะผมบอกก่อนนะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่า
ค่ะ
เลขที่ชาวบ้านพูดกันชาวบ้านพูดกันนะฮะ ก็จะมีหนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สองและสอง ห้า เก้าผมรอบเดียวนะฮะ
อืม
อ่าอยากดูก็เดี๋ยวไปรีรันเทปดูกัน
คุณไม่เว้นวรรคให้ด้วยอะว่าคู่ไหนเป็นคู่ไหน
เอาให้อีกรอบก็ได้อะหนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สอง ห้า เก้า
อ่าโอเค
อ่าชัดเจนนะฮะ
ค่ะ